เราพบว่าเบี้ยประกันภัยของเราในภาพรวมนะครับ ปีนี้น่าสิ้นปีนะครับ2567 เนี่ยเราน่าจะโตได้ถึงประมาณ 940,000 ล้านบาทนะครับถือเป็นอัตราที่เราค่อนข้างจะพอใจ เราเชื่อว่าอีกประมาณปีหนึ่งหรือปีกว่าๆเนี่ยธุรกิจประกันชีวิตและวินาศภัยคงทำเบี้ยประกันภัยได้แตะ1 ล้านล้านบาทแน่ๆอย่างที่ผมกล่าวเรียนไปในตอนต้นนะครับว่า อัตราการเติบโตของเบี้ยประกันภัยมันแปรไปตามอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจอันนี้เราพบว่าอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยกำลังเห็นภาพนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น ธุรกิจประกันชีวิตกับวินาศภัยก็จะโตไปตามนั้น เราเชื่อว่าปีหน้าคงจะเป็นปีที่ดีของธุรกิจประกันภัยเราแน่ๆคปภ.ไม่ได้มีหน้าที่ในการแค่กำกับ เท่านั้นเรามีหน้าที่การส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนด้วย เราพยายามที่จะทำให้บริษัทประกันภัยเนี่ย มีช่องทางในการลงทุนได้มากยิ่งขึ้นเราจะมีการปรับประกาศลงทุนให้มีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นได้ เราจะมีการปรับอนุมัติการขออนุมัติกรมธรรม์ที่มาอย่างเราได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นผู้บริษัทประกันภัยจะได้มีกรมธรรม์ไปสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคได้ อย่างนั้นก็ตาม สิ่งที่เราต้องคำนึงตลอดเวลาคือความมั่นคงของบริษัทประกันภัย เราได้มีการพัฒนาระบบการตรวจสอบ ที่เรียกว่า Early Warning System ที่ดีมากขึ้นไปอีกเราได้มีการพัฒนาระบบการเข้าตรวจสอบบริษัทประกันภัยในกระบวนการที่ลึกมากยิ่งขึ้นเราได้ขอให้บริษัทประกันมีการพัฒนา การป้องกันเรื่อง IT Security มากยิ่งขึ้นด้วยเพราะเป็นเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นแน่ๆในปีหน้า ในด้านของการส่งเสริมธุรกิจประกันภัยนะครับเราก็มีการพยายามที่จะทำให้บริษัทประกันภัยเช่นเราสร้างการกำกับรวมกลุ่มกรุ๊ปวายแล้วพบว่าในปัจจุบันนี้บริษัทประกันภัยหลายบริษัททีเดียวนะครับพยายามทำเป็นรูปตัวเองเป็น holding company แต่ถ้ามันเป็นแนวทางที่ดีบริษัทประกันภัยได้มีอาณาจักรที่กว้างยิ่งขึ้นแต่ว่าธุรกิจที่จะไปลงทุนคปภ.ต้องมองเห็นความเสี่ยงนั้นคปภ.ต้องสามารถกำกับลึกเข้าไปถึงตรงนั้นได้แต่อย่างนั้นก็ถ้าไปได้นะครับรับไปเลยรับไปด้วยกันได้เจริญเติบโตไปด้วยกันนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะทำหลักๆในปีนี้
มาตรฐานบัญชีฉบับที่ 17 ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อนักลงทุน เพื่อนักลงทุนได้เห็นภาพงบการเงินที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นไม่ได้ดูสอดคล้องกันกับตัวมาตรฐานฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เราจะมีใช้มาตรฐานฉบับนี้ในปีหน้า 1 มกราคมนะครับไม่ใช่ว่ามาตรฐานฉบับปัจจุบันกับมาตรฐานฉบับที่ 17 นะครับ เขาทำอะไรไปแล้วบ้างในเวลานี้นะครับทั้งจัดอบรมทั้งทำ parallel test run มีการประชุมหารือผู้สอบบัญชีและก็ผู้ตรวจสอบผู้การประกันภัยทุกบริษัทและได้มีการจัดสัมมนาอบรม ทุกคนบริษัททุกบริษัทกินเพื่อรับฟังความคิดเห็น สัญญาณออกมาดีมาก ทุกบริษัทมีความพร้อมทำเรื่องกองทุนประกันวินาศภัย นะครับท่านคงทราบว่า หลังจากมีการยื่น หมดเขตไปเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับหนี้มันหายไป 30,000 ล้านบาทจากที่เราคาดการณ์มีประมาณ 100,000 ล้านบาท อันนี้อยู่ที่ประมาณ 70,000 ล้านบาทมีผู้ที่เกี่ยวข้องประมาณ1ล้านรายในเวลานั้น มันเหลือประมาณ 800,000 ราย ตอนนี้นะครับท่านคงได้ยินและชัดเจนแล้วว่าเราอยู่ระหว่างการศึกษาเนี่ยครับคงต้องใช้รูปแบบต่างๆผสมกันไปหมด ในทุกๆเรื่องนะครับแต่คปภ.ก็จะบอกว่าเราเข้าไปช่วยกองทุนในทุกๆด้านเราจะเอาใจใส่เรื่องนี้สำนักงานคปภ.ร่วมกับกองทุนอย่างเต็มที่นะครับเราไม่ได้ปล่อยกองทุนอยู่แต่เพียงเดียวดายนะครับสำนักงานคปภ.เข้าไปช่วยอย่างเต็มที่รถไฟฟ้าท่านคงรู้ใช่ไหมรถไฟฟ้าเนี่ยมี loss ratio ค่อนข้างที่จะใช้ได้แล้วในเวลานี้ที่ประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ บวก IBNR ประมาณ 10% นี่ประมาณ 50% นิดนี้ มีบริษัทโดดเข้ามารับรถไฟฟ้าที่22บริษัทเค้กชิ้นก้อนนี้ 150,000 ชิ้นเนี่ยมีคนเข้ามารุมเค้กแล้วเนี่ยประมาณ22บริษัทมากบ้างน้อยบ้างมันทำให้แต่ละบริษัทได้ส่วนไปไม่ได้มากเท่าไหร่นะเพราะมันถูกทอนไป22บริษัทแล้วมีอะไรเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นหน่อยเนี่ยเขาเรียกว่ากฎตัวเลขจำนวนมาก law of large number ถึงแม้ว่าจะมีการชาร์จเบี้ยประกันภัยมากกว่ารถปกติที่ประมาณ 30% เราเห็นพอร์ตบางพอร์ตบางบริษัทแกว่งแรงเลย เพราะสิ่งต่างๆนี้เรากำลังเฝ้าจับตามองดูอยู่นะครับแต่เราเชื่อว่ารถไฟฟ้ากำลังหลั่งไหลเข้ามาในประเทศมากๆในเวลานี้แต่ธุรกิจประกันวินาศภัยของเราค่อนข้างเรียนรู้ได้เร็ว เราจึงได้มีการนั้นยกระดับเบี้ยขึ้นไปเลยประมาณ 30% ก็ยังพอเอาอยู่ในเวลานี้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนฝากไปยังผู้ประกันภัยหรือว่าประชาชนนะครับเราพบว่าขณะนี้นะครับมีผู้ตัวแทนในหน้าเนี่ยขายกรมธรรม์บริษัทประกันภัยต่างชาตินะครับก็พอฝากเตือนไปยังประชาชนนะครับว่าบริษัทประกันภัยในประเทศไทยนะครับที่คปภ.กำกับดูแลได้เฉพาะบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยเท่านั้นเราพบว่าตอนนี้มีบางบริษัทเข้ามาถ้าเรา ค้นพบได้ว่าไม่ใช่บริษัทประกันภัยถือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายท่านรองอดิศรท่านแจ้งความกับกองปราบแล้วนะครับในเวลานี้อยู่หลายๆคน รวมถึงตัวแทนนายหน้าที่ดำเนินการเรื่องนี้ด้วยนะครับพอเรากวาดหมดนะครับ พูดถึงเรื่องการประกันสุขภาพนะครับการประกันสุขภาพ ต้องใช้คำว่า ยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ แต่เราสร้างเงื่อนไขนี้ไว้ครับเรียกว่า simple disease การเจ็บป่วยด้วยโรคเล็กน้อยเราบอกว่า ถ้าประชาชนนะครับผู้ประกันภัยนะครับที่รักษา simple disease ในปีนึงนะครับ เข้าโรงพยาบาลเกิน4ครั้งแล้วต้อง admit นะครับแล้วค่าใช้จ่ายเกินกว่า 200% ของเบี้ยประกันภัยนะครับในปีหน้าถัดไปท่านก็ต้องโอน co-payment ร่วมจ่ายไม่เกิน 30% บริษัทสามารถจะ apply 30% ได้เลยนะครับแต่ในปีถัดมานะครับไม่มีเลยนะครับต้องกลับคืนสู่สภาพเดิม ทิศทางของสำนักงานคปภ.ในอนาคตข้างหน้าเรา เติบโตไปกับเทคโนโลยี ต้องเอา AI มาใช้มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสำนักงานคปภ.ไม่ใช่แค่สำนักงานคปภ.รวมถึงธุรกิจประกันชีวิตและก็วินาศภัยด้วย ธุรกิจประกันชีวิตและวินาศภัยกำลังเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่แค่เขาคปภ.แล้วก็เปลี่ยนตัวเราเองให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น นะครับทันสมัยมากยิ่งในเรื่องของการปฏิบัติงานทั้ง back office แล้วก็ front office เราใช้ AI เข้ามาช่วยทำให้การทำงานของเราเร็วขึ้นคมขึ้น แล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในธุรกิจแล้วก็สำนักงานของเราที่อย่างโตแบบเป็น exponential ได้เลยแล้วต้องโตในเทคโนโลยีดิจิทัล ไม่ต่างกันคปภ.ก็กำลังโตแบบนั้นคปภ.ก็กำลังโตแบบนั้นคปภ.กำลังตัดสินใจที่จะโตแบบดิจิทัลจริงๆ